สวัสดีค่ะอยู่กับเรานะคะในช่องพลายแซมสั้นขวัญเมืองนะคะโอ้วันนี้พี่ขวัญหมอบลงทำไมครับวันนี้
นี่เอานี่เอานี่ ขาทำไมขาทำไมดิ ขาทำไมขาขา ลงเออดิ ลงลงลงดิขาลงขาลง ขาทำไมขานี่ขา
อ้าวอืม
เออฮะ
เออ
ความซ้ำยังความซ้ำยังทำให้สวยก่อน อืมขอเข้ามาช้างก่อน
อืมขอขอ
อ่ะนี่ขึ้นมาเหยียบตรงนี้
ขอขึ้นหน่อยครับ โอ้
เอา
วันนี้ควานใหญ่จัดเองเลยนะคะไม่ใช่ควานเล็กนะคะควานใหญ่
เอ้ย เอา
เอาเร็ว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 พี่ขวัญจะลุกแล้วเอา
อย่าพึ่ง
อย่าเพิ่ง <laughs> เอาได้ยัง
ยัง
โอ้ยังยังทำไมพี่ขวัญลุกล่ะเป็นควานยังไงเอาโอ้สายหมอบสายหมอบ
เอา โอ้ โอ้สายหมอบสายหมอบ
เดี๋ยวเข้าก่อน
เอา
เอา
โอ้ยโอ้ยเกงในใส่ไหมนั่น
ไม่ได้ใส่
ไม่ดังลงไปแต่เก่งในเลย อันนี้นี่ทางนี้นี่
เอา
ขอนี่
โอ้โห วันนี้
เนี่ยฮะ โอ
โอเค้ยังครับ
นี่ครับนี่ครับขี้เตะขี้เตนเลยครับ
เอ โอ้โหควานใหญ่ขึ้นขี้แตกขี้แตนเลย
โอ้
ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา
ไม่ธรรมดาธรรมดาครับ ว่าไม่ไม่ธรรมดาครับ
เป็นยังไงครับสวัสดีครับ ไหนสั่งพี่ขวัญสวัสดีครับหน่อย
ผ่านครับครับ ผ่านครับครับ
เอาเอา
เฮ้ย
เอายังไงสั่งให้ได้โอ้โหสั่งสวัสดีครับขี้แตกทางนู้น
สวัสดีครับพี่แตก
จะไปไหนครับจะพาพี่ขวัญไปไหนครับวันนี้
เอาไปผูกครับ
ฮะ
ไปผูกครับ
ไปปลูกที่ไหน
ในป่าครับ
โอ้วันนี้จะพาพี่ขวัญไปเที่ยวป่า
เอา
โอ้โหควานใหญ่นะครับคุมงานเองเลยวันนี้ เรามารอลุ้นนะคะว่าควานใหญ่ของเราจะพาพี่ขวัญ อ่าออกจากซุ้มได้หรือเปล่าวันนี้ โอ้ตอนนี้กำลังเก็บ หัวสับปะรดกินอยู่นะคะอย่างอร่อยอร่อยเลย
เด็กหัวสะดุดรถ เฮ้ย
อืม
เด็กหัวสะดุดรถ
อืม โอ้วันนี้ก็คือจิมมี่อาซีจี
ว่าเด็กหัวสะดุดรถ
ยิงเอหัวยังอยู่เนี่ย
เอ้า
อืมนะพี่เซมไปด้วยนะคะวันนี้โอ้ออกคู่เลย ต่อต่อไปอนาคตจะได้แห่งานคู่หรือเปล่านะครับ
เอ้า
เอา เอาแปลว่าอะไรครับ
หยุดนิ่ง
ฮะ
นิ่ง
โอ้เอาพูดใหม่สิ
เอ้า
เออเอาแปลว่าหยุดนิ่งนะคะอืม
เอาวันนี้จะให้ควาน
ไปไหน
ขี่ไปเองเลยนะครับวันนี้นะครับ
เออขี่ไปเองเลยเจ้าไม่ต้องช่วยนะวันนี้นะ
อ่า
เอาแต่ว่าพี่ขวัญน่ะรู้งานเกินดูอะไม่ต้องบังคับดูอะบังคับหรือเปล่านี่
บังคับนี่
โอ้นึกว่าไม่ได้บังคับ
อืม
โอ้สุดยอดสุดยอด อี ค่อยๆเบียร์มาเปียคลิปแม่ <laughs> โอ้โห ควานใหญ่นะครับ ไปเองเลยเอารถมาเด้อรถมาเด้อ เออบังคับให้ได้ให้อยู่เด้อรถมา เฮานะครับได้ยินไหมครับ เฮาภาษากวยนะคะเฮา ก็ถ้าภาษาไทยก็คือหยุดนะคะนิ่งอย่างนี้เฮาคือหยุด เออเออเออจะไปกินอะไรแล้ว
อะไรเนี่ย
<laughs> เอาแล้วเอาแล้วกินต้นไผ่แล้วกินต้นไผ่แล้ว อ่า ก็ออกมา โอ้ย นั่นต้นไผ่เรียบร้อยเกาะทางนู้นมาวะเออ มีแต่ขอเราไม่รู้ใช้งานเลยควานนี่ ควานใหญ่นี่
อนาคตคือลูกหลานครับ อนาคตคือลูกหลาน
อนาคตคือลูกหลานโอ้โห เท่เหมือนพี่เต้ยขี่หรือเปล่านี่ยะไปทางนู้นวะ เนี่ย พ่อไม่ได้ช่วยแล้ววันนี้ ดูว่าหมูแบงจะ ขี่ไปถึงป่าหรือเปล่าต้นกล้วยต้นกล้วยเอาเอาต้นกล้วยแล้วต้นกล้วยแล้ว <laughs> เออ เอาออกได้แล้วออกได้ เฮ้ยมาดมาดได้อยู่นะครับมาด
เฮ้ยอยู่ตรงนั้นน่ะ
ฮะ
งั้น
อะไรอยู่ตรงนั้น
กระทงครับช้างป่า
ไหน
อยู่ตรงนั้นนั่นนี่นั่น
โอ้เจอช้างป่าด้วยเหรอ
ใช่ครับ
โอ้ระวัง
เราจะไปจับช้างป่ากัน
โอ้จะไปจับช้างป่ากันระวังนะระวังช้างป่าโดดใส่นะ
ทุบ
โอ้โห
ถ้าใครมันแตกแล้วก็ใส่จานแล้วก็ใส่ช้อนกินได้
งานนี้ งานนี้ดูค่ะบังคับเองเลยครับดูคุณพ่ออยู่นู่นนะคะนุ่นกับพี่แซมนู่น
ไปทางไหน
เอา พี่ขวัญเขารู้เขาเขารู้ว่าจะต้องไปตรงไหน
ทางไหนที่หลัง
มาตรงไหนพี่ขวัญ
ป่าไปเลยใช่ไหมนี่
โอ้โหดูพี่ขวัญกลัวจนยกหางดู จะพาวิ่งหรือเปล่ายกหางแบบนี้นี่ ไปเจอช้างป่านะคะระวังนั่นคนป่ามาด้วยหรือเปล่า เยอะ เรื่องไม่ธรรมดาได้ดิ
โอ้ช้างป่าตาทอง
เออช้างป่าตาทง อย่าเดินไปหาตาทงเด้อ นั่นนั่นเห็นไหมเห็นไหมไปหาตาทงน่ะ ก็ออกไปทางโน้น
อืม ทางไหนอ่ะ
เออยืนรอตรงนี้แหละ
อ้าว
เอานะคะ
อ้าว
โอ้ยอย่าเกาะแรงไปทางโน้นไปทางโน้น
จะไปหาตะทงเนี่ย
โอ้พี่ขวัญจะไปหาตะทง
เย้
ขี่มาทางนี้ขี่มาทางนี้ จะไปเอาอ้อยเท่านั้น เกาะมานี่วะ เอาเอาบอกว่าอย่าไปหาตะทงยังพาไปหาตะทงอยู่นะคะ
คนนี้ ขวัญแกล้งหรือเปล่าเนี่ย
พี่ขวัญแกล้งหรือเปล่า
เข้ามาหา
โอ้อย่าไปหาพ่อมาหาเด้อตกมันอยู่ เอาออกมาออกมายืนตรงนี้ เห็นไหมตะทงหันหน้ามาแล้วนุ่น เออไปไปรอตรงนั้นแหละ โอ้วันนี้ ช้างป่าเยอะมากโอ้โห ดูพ่อมาหานะกลางหูใส่มาเลยนะคะนุ่น เออไอ้จำก็กินยองเออแบบไปจิตดิกันละ
ตรงไหนอ่ะ
นี่ตรงนี้นี่
ไหน
นี่ยืนรอตรงนี้
ยืนรอความหวังกับข้อทะเลที่ว่างเปล่า
เออ เออเออเอา
อืม
ทางนู้น นี่นี่ไปหาพี่เต้ยตรงนี้ ดูตาธงหันหน้ามาเลย มีแต่ อ่าคนที่หันหน้ามาเลยโอ้โหดูฝั่งนี้ นี่ก็ช้างตกมันนะคะ ระวังนะระวังช้างตกมันนะ เออ โอ้โหดูอาการ แต่เจอในป่าแบบนี้น่ากลัวนะคะนี่ อืมวันนี้มีช้างป่าเชือกไหนบ้างนะคะ โอ้โห ขวัญใหญ่ของเราพาพี่ขวัญออกมาจนได้นะคะโดยที่พ่อไม่ได้ช่วยเลยสักนิดเลย โอ้ตาธงทำอะไรแบบนั้น เอาเอา เล่นเหมือนช้างเด็กเลยเอา คันตูด <laughs>
คันกระดอคันกระดอ
โอ้ตาธงดูดู โอ้ทำตัวแบบเด็กๆน่ารักมากเลยนะคะดู
ยกเครื่องเลย
อืม
ตรงใช่ไหม
จ้อง จ้องจานยองอย่างนั้นนะ
สู้หรือเปล่า
เนาะ
ยกเครื่อง
ดูเขานิ่งเขานิ่งฟังนะคะดู เอ๊ะ ขวานใหญ่เอา เอามาลุ้นนะคะ ไงเอาเอา
มะพี่โคประมาณนี้นะครับมะพี่โค
เข้าใจไม่เฮ้าหน่อยเออเออดูดูทองคำมันมีอาการฟึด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 เลย เอ๊ะได้กลิ่นช้างผู้ตัวอื่นนะคะดู
เฮานิ่งเฮานิ่ง
เอานิ่งเอานิ่ง
เอานิ่งเขาอะ
บอกว่านิ่มๆอ่ะ
<laughs> พี่ขวัญเป็นไงบ้างวันนี้ควานใหญ่ขึ้น
ครับ
นี่วันนี้ก็มาอยู่ อ่าด้านนอกนะคะเปลี่ยนบรรยากาศบ้างออกมา เดินออกกำลังกาย
ตีเขาคือกันตีเขาเดียวอย่างนั้น
หรือยัง ฮะ
แก้วพี่เต้
ควานเตะตกต่อครับเตะตกต่อ
เตะถูกต่อ
รีบครับครับบอกควานไก่ขวัญตีครับครับว่า
<laughs> เสร็จย่าง
อ่ะสั่งไอ้บิ๊กแดง
อ้าวสั่งเลยทีนี้เอาให้หนูแดงสั่งเองเด้อ เอา
แซงสั่งบิ๊กแซง
ตั้งหวะ
ลง
โอ้โหสั่งเองเลยนะครับดู ตีตีตีโอ้เสียวเสียวเสียว
เนี่ยใส่ยงแน่เนี่ยใส่ยงแน่เนี่ย
เอ้ยยังไม่ได้
เอาตะขอออกก่อนมาเนาะตะขอเกาะหูไว้วะ
เอ๊ะ
เอา
แล้วนั้น
ตีมุติลับ เอาเอาลุ้น มาทางนี้
นี่
เอ๊ะใส่ยงแน่แน่
ไหน
เอ๊รถอยู่ทางแน่เนาะ โอ้โหหาทางลงไม่เจอ เอาเอาพี่ขวัญแกล้งหรือเปล่าโอ้ หมูกลิ้งหมูกลิ้งตะขอ
เฮ้ยเฮ้ย
ขอบคุณครับพี่ขวัญด้วย
ขอบคุณครับ มาขึ้น
นี่ลุกขึ้น สั่งนอนแล้วก็สั่งลุกนะคะ สุดยอดสุดยอดเป็นยังไงบ้างครับเดี๋ยวถามความรู้สึกหน่อย
สนุกครับ
ขี่อีกไหมครับ
อยากขี่เยอะ
<laughs> อ่ะสำหรับคลิปนี้ ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะยังไงก็มาตรงนี้ควานใหญ่มาปิดช่องก่อนเนี่ยความสามารถหนูแดงวันนี้เลยนะคะวันนี้
ยังไงก็ฝาก ยังไงก็ฝากติดตามในช่องของเราด้วยครับ ในช่องพายแซมไทยเมืองครับโอ้ยพี่ไอ้คือครับ
เออเออ อย่าลืม
กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะเจอกันคลิปหน้าไลฟ์หน้านะคะสวัสดีค่ะ